ครับก็ปิดการขายไปเรียบร้อยนะครับ Toyota Corolla Altis Minor Change ปี 05 นะครับผมคุณพี่จองตั้งแต่รถเข้าเลยนะครับคันนี้นะครับจองตั้งแต่ยังไม่ได้ลงรีวิวเลยนะคุณพี่เนาะรถเข้ามาได้ประมาณ
ใช่ครับ
4-5 ชั่วโมงนะครับคุณพี่เขามัดจำมาเลยนะครับทางเราก็จัดการเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วคุณพี่เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ยอดเลยครับพี่
สุดยอดเลยนะครับ
คือชอบตั้งแต่ตอนที่เห็นอยู่ใน
ครับ ภายในผมก็ทำให้ใหม่หมดนะครับผมก็คือสวยเลยแล้วก็แถมโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าด้วยนะครับลูกค้าจะได้ใช้สบายใจเป็นชื่อของตัวเองเลย
เยี่ยมมากครับ
ครับผม
ทำให้ทุกอย่างผมไม่ต้องทำรอรับรถอย่างเดียวที่เนี่ย
<laughs>
เขาทำให้หมดเลยสุดยอดเลยครับแล้วก็ไม่เนเจอร์
ช่องนี้เป็นยังไงครับคุณพี่การบริการ
เยี่ยมมากครับเพราะว่าเขาดูเนี่ยรถที่ได้มานะ
ครับผม ครับ
มันสภาพดีมากๆเลย
ครับผม
แล้วก็เข้ามาแป๊บเดียวไปละ
อ่าครับ
ต้องรีบทักต้องรีบติดต่อ
<laughs> รีบติดต่อไม่งั้นไม่ทัน
แล้วก็ ผมเชื่อว่าการเรื่องอะไรนะการทำอาชีพตรงนี้ความเชื่อมั่นของลูกค้าสำคัญ
ครับ ความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าเนาะคุณพี่เนาะ
ใช่ลูกค้าเท่าที่ดูเนี่ยเชื่อมั่นเยอะมาก
ครับผม
ก็เลยไว้ใจบอกพี่จัดการไปเลยผมรอรับรถอย่างเดียว
ครับ คุณพี่ทั้งโอนตังมัดจำนะครับผมก่อนโอนกรรมสิทธิ์คุณพี่ก็โอนเต็มจำนวนเลยนะครับผม
เชื่อมั่นครับผม
ซื้อง่ายมากครับลูกค้าการันตีไหมครับว่าช่องนี้ไว้ใจได้ไหม
มั่นใจมากเลยที่ผมไม่เคยดูคลิปที่เป็นการขายรถเลยที่มันช่องไหนเลยที่ช่องแรกเลย
ครับผม ครับ ครับ ช่องแรกเลยเนาะ
ช่องแรกผมก็กดติดตามแล้วก็ดูสัก2-3คลิปแล้วก็ดูผมดูในคอมเมนต์ด้วยนะ
ครับ
ผมก็เท่าที่ดูคอมเมนต์เขาก็เฮ้ยคอมเมนต์เขาดีนะ
อ่า
เพราะปกติถ้าคอมเมนต์ไม่ดีอ่ะเขาจะมา
ลูกค้าที่ติดตามลูกค้าที่ซื้อไปเขาก็จะเข้ามาคอมเมนต์
ใช่ใช่คอมเมนต์ดีใช้ได้เลยแล้วก็รถมาแล้วก็ไปรถมาแล้วก็แสดงว่าหนึ่ง
ในช่องตลอด
ก็ต้องดีไม่งั้นมันไปไม่เร็วขนาดนี้
อ่าครับผม
ล่าสุดไอ้ตัวอะไรนะซิตี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับซิตี้
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวคันนั้นครึ่งชั่วโมงครับลงขาย
สุดยอดครับ
ครับผมก็ยังไง
คุณรถบ้าน
ขอให้รถคันนี้นำพาเงินทองเข้าบ้านนะครับคุณพี่เดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับขอบคุณคุณพี่มากครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมก็กดติดตามกับกดกระดิ่งช่องณคุณรถบ้านมือสองไว้นะครับผมเดี๋ยวมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ